านิทัน์รัตนโกศินลป์สถานที่รวบรวมป,ประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระมหากุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ปวงชนชาวไทยทุกมู่เหล่าสามารถเดินทางเข้ามาศึกษาเรียนรู้รับชมเพื่อสร้างความภาคภูมิใจของความเป็นไทยคุณค่าแห่งยุคสมัย การจัดงานแต่ร่วมพระบารมี240ปีกรุ่มรัตนโกสินทร์พุทธศักราช2565คอขอเชิญพวงชนชาวไทยร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากราุณาธิคุณและเธอพระเกียรติพระมหากรา์แห่งพระบรมราชจักรีวงคุณค่าแห่งยุคสมัยสัมผัสได้ในหนึ่งวันณอาคารนิทั์รัตนโกสินทร์ซึ่งตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินกลางเสมือนหนึ่งประตูสู่กรุงรัตนโกสินทร์ ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิละปะและวัฒนธรรมของยุครัตนโกสินทร์ประหนึ่งเป็นบันทึกแห่งแผ่นดินผลค่าที่คนไทยจะได้รับรู้และภาคภูมิใจโดยมุ่งหวังที่จะกระตุ้นให้เยาวชนชื่นชอบและสนใจที่จะศึกษาค้นคว้าและภาคภูมิใจในประวัติศา,ศาสตร์ศิละปะและมรดกทางวัฒนธรรมในยุครัตนโกสินทร์ที่บรรพบรุษไทย ได้สั่งสมสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันผ่านเทคโนโลยีสื่อผสมเสมือนจริงซึ่งเริ่มต้นขึ้นนับตั้งแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นใหม่และฟื้นฟูความเจริญในทุกๆด้านเพื่อคืนความเป็นปึกแผ่นให้คืนมาดั่งเดิมปวงชนชาวไทยจึงได้อาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินทองที่เรืองรองร่มเย็นสืบมาเป็นเวลาถึง แต้รมพระบารมี240ปีกรุงรัตนโกสินทร์อาคารนิทัตรัตนโกสินทร์จึงเป็นด่างบันทึกแห่งแผ่นดินหลอมรวมคนไทยเพื่อเพิ่มพูนพลังความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยแต่รมพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ถ้อยคำที่ประชาชนชาวไทยและเยาวชนไทยร่วมถ่ายทอดออกมาจากใจ ล้วนแสดงให้เห็นถึงความเคารพรักความเทิดทูนความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่าคงไม่มีประชาชนพลเมืองของประเทศใดจะรักพระเจ้าแผ่นดินได้มากเท่าประชาชนชาวไทยมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดในแผ่นดินไทยนะครับก็ได้เห็น การปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ราชการที่หนึ่งจนถึงราชการที่สิบนะครับยิ่งใหญ่ไพศาลประชาชนอยู่ดีกินดีทั่วพื้นแผ่นดินไทยประเทศไทยเราไม่เคยตกเป็นทาสของของต่างชาติเลยก็ได้รู้ว่าพระมหากษัตริย์ทำอะไรหลายอย่างมากมายเพื่อ เพื่อชาวไทยทุกคนนะครับและก็เพื่อประเทศด้วยครับให้ทุกคนมีความสะดวกสบายมากขึ้น,นครับและก็มีความลำ,ลำบากเพื่อชาวไทยมากด้วยครับผมก็เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ครับก็เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าที่เป็นยึดยึดเหนี่ยวจิตใจของเราครับผมผมก็ภูมิใจนะครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยครับผมผมมีความประทับใจที่ พระมหากษัตริย์รอสิบทรงช่วยส่งเสริมแล้วก็ส่งเสริมเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็ป้องกันโออควิด -19 ทรงช่วยเยอะนะครับภูมิใจครับการเวลาแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ดำเนินมาถึง240ปีได้ทำให้ปวงชนชาวไทย ได้ประจักษ์ชัดแล้วว่าคนไทยโชคดีที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีที่ประทับอยู่เคียงข้างคนไทยเสมอมาเพื่อร่วมกันให้ก้าวพ้นอุปสรรคนับประการเป็นสยามอารยะแห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างเต็มภาคภูมิจึงกล่าวได้ว่าอาคานิทัน์รัตนโกสินทร์แห่งนี้นะคะ เปรียบเสมือนประตูสู่กรุงรตัตนโกสินทร์ที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราสามารถร่วมกันเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงดำเนินต่อไปใต้ร่มพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่10พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจไม่รู้สิ้นของคนไทยสวัสดีค่ะ